ไป
เพลงที่ทำให้เราติดตลาดคือกัญชา
อ๋ออีกหนึ่งเพลง
พี่เล็กเป็นคนคิด นี่คือเพลงที่พี่เล็กคิดแล้วทำให้คาราบาวมันเกิดเลย
ไอ้ตรงลากเสียงอ่ะ
อ่ะ
ตอนนั้นอ่ะผม
รู้อะ
พยายามที่จะให้พี่แอดร้องแบบโน้ตเดียวให้ยาวที่สุดแล้วเปลี่ยนคอร์ด
คอร์ด เล็กลองบอกคอร์ดที เออล่ะ ซึ่งเราเป็นคนโฟกเราไม่สามารถคิดคอร์ดแบบนี้ได้หรอกถ้าไม่ใช่เล็ก สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนะ